สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา รับงานมัดปูอีกแล้วนะครับ วันนี้มีปูทะเล4ตัวนะครับ มาเริ่มจากตัวแรกนี้ก่อนนะครับ การนำปูทะเลออกจากถุงพลาสติกก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปูตัวผู้นะครับ กล้ามใหญ่พอประมาณนะครับ ตอนมัดเราต้องคอย ระวังมือนะครับ อย่างน้อยต้องกำให้แน่นนะครับ ไม่งั้นพลาดไปจะโดนปูหนีบนะครับ หลังจากเราเตรียมเชือกครับ แล้วก็ ทาบเชือกแล้วก็คล้อง เชือกไปด้านข้างก่อนนะครับ แล้วค่อยมา อ้อมเชือกเข้าตรงกลางนะครับ โดยเข้าล็อก ค่อมเชือกไปตรงกล้ามนะครับ หลังจากค่อมเชือกด้านข้างกับตรงกลางเสร็จนะครับ แล้วก็ วนปลายเชือกนะครับ ไม่ให้เชือกมันหลุดออก แล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ เพื่อไม่ให้ ปูมันดิ้น จนกล้ามหลุดออกจากเชือกนะครับ จากนั้นผมก็จะวนเชือก เข้าตรงก้ามอีกทีนึงครับ แล้วค่อยมามัดตรงขาทีละข้างนะครับ เทคนิคงานมัดปูของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็มัดชำนาญแล้วครับ แล้วก็ มัดแป๊บเดียว ใส่ เงื่อนแบบง่ายๆนะครับ ของผม ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ แต่ก็พอได้ มามัดปูครับ พอได้รับจ็อบนะครับ เงินนิดหน่อยก็เป็นเงินเหมือนกันนะครับ ของผมมือสมัครเล่นนะครับ อาจจะใช้เวลามัดนานหน่อยนะครับ ถ้าเป็นปูตัวใหญ่ครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งตัว ตัวนี้ก็ 4-5 ขีดแล้วนะครับ กล้ามขนาดนี้ เรามาเริ่มตัวที่2เลยครับ มาตัดถุงพลาสติกเอาปูออกก่อนนะครับ นี่ครับกล้ามใหญ่ๆโตๆขนาดนี้ครับ ตัวหนึ่ง 4-5 ขีดนะครับ ไม่ต่ำกว่า 4-5 ขีด ก็ทาบเชือกเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลัง ก็เอามาเกี่ยวตรง เงี่ยงด้านข้าง ของก้ามปูนะครับ วนลงล่างก่อนนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาสลับกันนะครับ จังหวะค่อมเชือกเข้าตรงกล้ามนะครับ เราต้อง ใช้จังหวะให้กล้ามอ้านะครับ ถ้ากล้ามไม่อ้าเราก็ต้อง คอยพยายาม อ้ากล้ามด้วยนะครับ ให้เชือกมันเข้าไปตรงกล้ามนะครับ
ปลาทอดอุ่นไมโครเวฟได้ไหมเนี่ยอ๋อ
เดินทาง
เดี๋ยวหนูอีกเดี๋ยวหนูเอา
มันมี มันเลยขึ้นนะ เดินทางร้อน ถุงทอดละพริก เทในถุงน่ะ
จ้าจ้า
ถุงทอดละพริก
ข้าวเยอะๆ
ตัวที่สองมัดเสร็จแล้วครับ โอ้โหกล้ามโตขนาดนี้ครับ ไม่ต่ำกว่า 5-6 ขีดนะครับ ตัวผู้ครับ มาเริ่มมัดตัว3นะครับ ออกจากถุงพลาสติกเหมือนเดิมครับ นี่ตัวนี้ เล็กกว่า2ตัวที่แล้วยังพอกำใช้มือเดียวกำได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวที่กำถนัดมือก็จะง่ายหน่อยนะครับ ใช้เวลาน้อยหน่อยนะครับ สูตรมัดปูของผมอาจจะใช้เวลานานหน่อยครับ เพราะไม่ใช่มืออาชีพครับ แค่ไม่ให้ปูมันดิ้นหลุดออกจากเชือกนะครับ พอเวลา ก็เอาไปวางขายนะครับ กรณีถ้าเรามัดไม่ดีนะครับ ปูก็จะดิ้นจนเชือกคลายแล้วก็ เดินหนีไปนะครับ หรือไม่ก็ไป อาจจะหนีบลูกค้าได้นะครับ ต้องหาวิธีมัดให้ดีๆนะครับ เทคนิคการมัดปูแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วครับ ตัวที่3ตัวเมีย เรามาดูตัวที่4กันนะครับ ตัวนี้ก็แต่ว่าไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็กำเกือบไม่มิดนะครับ ใช้มือเดียวนะครับ ขีประมาณ4ขีดนะครับ ตัวนี้ ตัวผู้กล้ามสวยๆอยู่นะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกนี้ เราต้องคอยระวังนะครับ แค่ขั้นตอนนี้ครับ พอจนกว่า ปูไม่สามารถจะ กางกล้ามออกนะครับ ที่จะมาหนีบเราได้ครับ ถึงจะปลอดภัยนะครับ นี่ครับตัวที่4เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็มีปูแค่4ตัวนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ